ลูกสาวซื้อข้าวผัดมาให้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เบิ่ง ข้าวผัดกล่องบักใหญ่หนึ่งมามาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่อ้วนคือเก่านะจ้า มื้อนี้แม่อ้วนสิพามากินข้าวผัด ฮะมุมเข้ามุมเดิมจ้าพี่น้องข้าวผัด จ้าลูกสาวซื้อมาให้พี่น้อง อันซิมเบิ่งแล้วจ้าแซ่บอยู่ กล่องใหญ่ๆจ้าเพิ่นนั่นออกไปข้างนอก เขามาเพิ่นก็เลยซื้อมาให้แม่ ให้พ่อกับแม่คนละกล่อง อืมแซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง ข้าวผัด มื้อนี้แม่อ้วนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้า แต่กี้อั่น เป็นเด็กน้อย เฮ็ดข้าวผัดจ้าสมัยเป็นเด็กน้อย บ่ได้ใส่หมูเด้จ้าพี่น้อง แล้วก็บ่มีซอส บ่มีซอสหอยนางรมแล้วก็บ่มีซีอิ๊วขาว บ่มีซอสฝาเขียว มีแต่ซีอิ๊วดำ จ้าเฮ็ดข้าวผัดสู่น้องกิน แต่กี้ อืม เฮ็ดใส่ไข่ ผัดใส่ไข่ อัน แล้วก็ใส่น้ำตาล ขั้นแรกแม่อ้วนผัดสู่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็บ่ได้ใส่เด้ เป็นผักอันขนงคะน้านี่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดใส่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ อ่า มะเขือเทศก็บ่ได้ใส่จ้ะแม่อ้วนก็สิ ข้างหม้อเนาะจ้ะข้างหม้อกระทะไว้แล้วก็เอาน้ำมันเทลงใส่ แต่กี้แม่เราเกี่ยวน้ำมันพืชโอ้น้ำมันนั่น น้ำมันหมูไว้ค่ะ ใส่ขวดน้ำปลาไว้ ก็เอามาผัด ทุบกระเทียมใส่ ไข่ใส่นะจ๊ะแล้วก็ เอาข้าวเจ้า ใส่ลงไปนะจ๊ะแล้วก็ น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่แค่นั้นพี่น้อง ไข่ใส่แล้วก็ผัดผัดใส่กันแล้วก็เหยาะซีอิ๊วดำใส่ลงไป เฮ็ดข้าวผัดสู่น้องกิน ก็กิน แต่กี้แม่อ้วนเฮ็ดกับข้าวเป็น แต่เป็นเด็กน้อย ก็บ่น้อยปานใดดอกจ้ะสิบปีแล้วล่ะ สิบขวบ กว่า แม่อ้วนก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นแล้วจ้ะ นึ่งข้าวหุงข้าว สมัยแต่กี้นี่ หุงข้าวนี่บ่มีอั่นหม้อหุงข้าวเด้อพี่น้อง จ้ะบ่มีหม้อหุงข้าวบ่มีกระทงไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ ดังไฟ ดังไฟฟืนเนาะจ้ะเป็นฟืน ไม้แห้งเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็ เป็นถ่านจั่งซี้ก็มีเนาะจ้ะสมัยแต่กี้บ่มีเตาแก๊สพี่น้อง บ่ได้ใช้เตาแก๊สใช้แต่เตาถ่านกับฟืน เวลาหุงข้าวจั่งซี้ก็ เอาหม้อ หม้อมาค้าง ใส่น้ำ พอหม้อฟดแล้วก็เอาข้าวเจ้าเทลงไป คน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 เนาะจ้ะ ถ้ามักแบบ แบบง่ายๆจ้ะ พอข้าวมันสุกแล้วบัดนี้เราก็รินน้ำออกรินน้ำออก แล้วก็ซะถ่านออกให้ ถ่านหน่อยๆจ้ะพี่น้องแล้วเราก็ตั้ง แล้วเราก็แข้งทั้งนั้นทั้งนี้ใส่ให้มันหุม แต่กี้แม่แม่ของแม่อ้วนนี่เลาสิหัด ให้ลูกเฮ็ดกับข้าว หุงข้าวนึ่งข้าว แต่กี้ พ่อกับแม่ไปไร่ไปนาเนาะจ้ะสมัยแต่กี้ ลูกก็ เลิกโรงเรียนแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าแม่ จ้ะ นึ่งข้าวเหนียว หุงข้าวเจ้า อีกอีกอีกอันนึงเนาะจ้ะเฮ็ดหุงข้าวเจ้า เฮามาคือข้าวเหนียวนะจ๊ะมาไว้ แล้วเฮาก็มานึ่งจ้ะนึ่ง พอข้าวขึ้นแล้วเฮาก็ซิกจ้ะวิธีนึ่งข้าวข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าท่านใด ลงไปมาข้าวว่าจะมาว่าว่าสิมาข้าวเหนียว บัดนี้บัดลงไปมาข้าวเจ้าบัดนี้อย่าเอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ พอเฮามามาข้าวแล้วเนาะจ้ะเฮาเอาไปนึ่ง นึ่งบัดนี้พอข้าวมันสุกมันข้าวขึ้นข้าวสุกแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เฮาก็กลับด้าน ซิกกลับด้านแล้วก็เอา ไม้คนคนเนาะจ้ะ พอพอมันรู้ว่ามันสุกแน่แล้วเนาะจ้ะเฮาเอาไปแช่น้ำพี่น้อง จ้ะ เฮาเอาข้าวที่เฮานึ่งแล้วนะจ้าข้าวเจ้าที่เฮานึ่งแล้วนะไปแช่น้ำ ถ้าท่านใดอยากให้มันอ่อนคักๆก็แช่ประมาณ อ่าสิบนาทีนะจ๊ะถ้าท่านใดบ่มักอ่อนคักก็ประมาณห้านาที นะจ๊ะพอเฮาแช่น้ำได้ประมาณห้านาทีแล้ว เฮาก็เอาขึ้นจากน้ำนะจ๊ะแล้วก็ไปนึ่งอีกเที่ยนึงจ้ะนึ่งอีกเที่ยนึง จ้ะพอเฮานึ่งอ่า อายเข้าอายอายขึ้นแล้วนะจ๊ะเนาะบัดนี้เฮาก็มากลับด้านปั๊บจ้ะกลับด้านปั๊บแล้วเฮาก็เอาไม้ คนหรือว่าเอาทัพพีคนคนคนนะจ๊ะแล้วเฮาก็นึ่งไว้อีกจัก ประมาณสิบนาทีจ้ะ เป็นอันสุกเรียบร้อยพี่น้อง นั่นล่ะวิธี วิธีหนึ่งอัน เฮ็ดข้าวนึ่งข้าวเจ้าจ้ะพี่น้อง อืม เฮ็ดยังไง ถ้าท่านใดลืมนะจ๊ะไปแช่ข้าวเจ้าก็เฮ็ดวิธีคือแม่อ้วนบอก ข้าวอ่อนจ้ะนิ่มดีแซ่บ ข้าวเจ้าเนี่ยเราเฮ็ดไว้ได้หลายวิธีนะจ๊ะแม่ ของแม่อ้วนหัดให้แต่น้อยๆ แม่อ้วนเฮ็ดเป็น เฮ็ดกับข้าวแม่อ้วนก็เฮ็ดเป็นนะ วิธีนึ่งข้าวเหนียววิธีนึ่งข้าวเจ้า กับวิธีข้าวผัด สูตรแม่อ้วนแต่เป็นเด็กน้อย <laughs> สมัยตะกี้บ่มีอั่นซอสฝาเขียวบ่มีซีอิ๊วขาวดอกพี่น้องมีแต่ ซีอิ๊วดำจ้ะ เหยาะใส่จักหน่อยแล้วเราก็ผัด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 ใส่ไข่ก็แซ่บ ใส่น้ำตาลจักหน่อย อืมอิ่มแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ๊ะมักกะไลถึกใจกะแค่แม่อ้วนคือเก่านะจ๊ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ